ตัวแพลตฟอร์มเดิมก็จริง แต่ในตัว body ใหม่สแตมป์ขึ้นมาชุดใหม่ มอเตอร์ใหม่ เพิ่มให้มีความแรงมากขึ้นจากแต่ก่อน 220 กว่าตัว ตอนนี้เป็น 227 แรงม้าเลยนะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ1.4 ล้านนะครับ จนถึง1.6 ล้านที่เป็นรุ่นกลาง สวัสดีครับ กลับมาเจอพี่เอกครับ จากช่องเล่าเรื่องรถครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆครับมาพรีวิวครับในตัว All New Camry และรุ่นที่เราจะมาให้ทุกคนชมครับเป็นรุ่นเริ่มต้นจะเป็นยังไงมาชมกันเลยครับ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ก่อนนะครับ ตัว Camry ใหม่เนี่ยเปิดตัวมาทั้งหมด 3 รุ่นย่อย จากที่ก่อนเนี่ยจะมีถึง 5 รุ่นเลยนะครับ รุ่นที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนๆ ไม่มีแล้วนะครับ จะเป็นแต่เครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร 4 สูบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แรงม้ามีการปรับจูน เดี๋ยวเรามาคุยกัน โดยสีตัวรถนะครับ มีมาทั้งหมดนะ 4 สีนะครับ ก็มีสีขาวนะครับ สีดำนะครับ สีเงิน แล้วก็พร้อมกับสี cement grey นะครับ ก็มา4สีเท่านั้น สีที่หลายคนอยากเห็นคือสีแดง สี ที่เป็นสีทองนะครับ ยังไม่มานะ อดใจรอกันไว้ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ แต่คราวนี้เราจะมาดูครับว่าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นแบบ all new แล้วนะครับ การดีไซน์หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะมันมีพื้นฐานเหมือนเดิมหรือเปล่า แน่นอนมีครับ ในตัวแพลตฟอร์ม TNGA ของเขานะครับ เป็นตัวแพลตฟอร์มเดียวกัน แต่ความยาวของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก 35 มิลลิเมตรนะครับ และด้านบนของเขาได้มีการทำดีไซน์ขึ้นมาอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ไม่เหมือนกัน ด้านหลังเสา C จะมียกขึ้นมาอีกประมาณอีกหน่อยหนึ่ง แต่จะเป็นไงเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชม คราวนี้เรามาดูหน้าตาครับ การออกแบบของเขายังออกแบบมาในสไตล์แบบ Hammerhead นะครับ รวมทั้งถึงไฟหน้าด้วยนะครับ ในการออกแบบตัดตรงแบบนี้อาจจะมองเหมือน Yaris Ativ แต่ว่าดีไซน์เฉียบคมขึ้น พร้อมกับไฟนะครับ ชุดไฟหน้าที่เป็นรูปตัว C ที่เป็นทั้งไฟ daytime ไฟเลี้ยว แล้วก็ในตัวของชุดไฟโปรเจคเตอร์ 2 ก้อน ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงอยู่ด้านล่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ไล่ลงมาตัวกันชนที่ตัวกระจังเนี่ยได้ถูกออกแบบให้เป็นแบบมีช่องแค่นี้ แต่ในรุ่นนี้เป็นรุ่น HEV Smart จะไม่มีกล้องหน้ามาให้ อันนี้หายไปนะครับ กล้อง 360 องศา ในรุ่นเริ่มต้นจะไม่มี มีแค่กล้องหลังเท่านั้น อันนี้น่าเสียดาย แต่ในตัวของ Parking Sensor 4 จุดด้านหน้ามีมาให้เหมือนกัน และการออกแบบในตัวกันชนนะครับ และซี่ตะแกรงนะครับ ด้านล่างจะมากับสีดำด้าน ซึ่งอันนี้จะเหมือนในตัวรุ่นพรีเมียม เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในอีกหนึ่งคลิปนะครับ แต่ในตัวของ premium luxury ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับ หลังจากที่เราดูด้านหน้าเราจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีการออกแบบที่คล้ายกันนะครับ และด้านมุมจะมี Air Vent นะครับ ช่องแอร์รับลมเข้านะครับ เพื่อไป ช่วยเป่าระบายนะครับอากาศในซุ้มล้อด้านหน้ามีมาให้ แล้วก็ด้านบนครับเราจะเห็นว่าตัวรถเองเนี่ยมีในเรื่องของกล้องและก็เซ็นเซอร์อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับเหมือนกับในตัวของทุกรุ่น เมื่อเราไล่มาดูด้านข้างหลายคนอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า อาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเหมือนรุ่นเดิมไหมมันคล้ายรุ่นเดิมเอามาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้ายหรือเปล่าเปล่านะครับตัวแพลตฟอร์มเดิมก็จริง แต่ในตัว body ใหม่สแตมป์ขึ้นมาชุดใหม่ แล้วก็ด้านท้ายที่บอกว่าเสา C มีการยกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นั่นเอง แต่ว่าการดีไซน์ก็ยังอยู่ในรูปแบบที่คลุมความเป็น Camry ในตัว XV70 นั่นเอง คราวนี้เรามาดูครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะได้ล้อมาเพียงแค่ 17 นิ้วอย่างที่เห็นนะครับ พร้อมกับยางนะครับ 215 55 R17 นะครับ ชุดช่วงล่างนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังนะจะมาเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับ แต่เป็นดิสเบรกมาให้ 4 ล้อเลยนะครับ คราวนี้ตัวรถเองเนี่ยการดีไซน์รุ่นนี้เนี่ยหลังคาจะแตกต่างจากรุ่นกลางกับรุ่นท็อปจะเป็นหลังคาแก้วใช่ไหมแต่คันนี้เป็นหลังคาทึบนะครับ ใครไม่ชอบนับรองน่าจะถูกใจกับรุ่นเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ออปชันภายนอกภายในมีความแตกต่าง อันนี้ต้องมาเลือกกันดีๆ คราวนี้ด้านประตูเราจะเห็นนะครับว่าที่จะเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ และด้านข้างนะครับกระจกมองข้างจะมีเรื่องของตัวไฟสัญญาณเลี้ยวแบบ LED ให้ แต่กล้องไม่มีให้นะครับ และด้านบนนะครับถ้าสังเกตให้ดีจะมีหมุดอยู่ 3-4 หมุดตรงข้างบนนี้นะครับ เพื่อที่จะไล่รีดอากาศอันนี้น่าสนใจมีเหตุให้เห็นอยู่นะครับ และการตกแต่งของในตัวรถเองเนี่ยจะมาเป็นแบบโครเมียมนะครับ เห็นไหมตรงประตูเพิ่มความหรูหรา และถ้าเราอยากจะหรูหรามากกว่านั้นครับ เราสามารถไปซื้อ part ตกแต่งเป็นโครเมียมมาให้ด้านข้าง ติดด้านข้าง ด้านหน้าตรงกันชนหน้า ด้านหลังตรงกันชนหลังได้เช่นกัน พร้อมกับตัวสปอยเลอร์ แต่ว่าคันที่เราให้ทุกคนดูเนี่ยเป็นแบบ original คือยังไม่ได้ติด part ตกแต่งนะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่าในตัวของฝาถังจะอยู่ด้านหลังซ้ายแบบนี้นะครับ การเปิดจะต้องเปิดจากภายในรถกดปุ่มปุ๊บมันจะเด้งออกมารองรับน้ำมันได้ E10 ถึง E20 เช่นกัน โดยถังน้ำมันมีความจุอยู่ที่ 50 ลิตรนั่นเอง เอาล่ะ เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับและเมื่อมาดูด้านท้ายเราจะเห็นนะครับว่าก็จะคล้ายคลึงกันนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ อาจจะดูยากสักหน่อยถ้าใครไม่ใช่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือคนที่ติดตามในตัว Camry เราจะเห็นว่าตัวฝาท้ายถูกออกแบบนะครับ มีเหลี่ยมสันนูนขึ้นมา มีขอบคมโลโก้นะครับ มีมาให้ตรงกลางรุ่น Camry กล้องรุ่นนี้มีกล้องหลังมาให้นะครับ เท่านั้นนะ กล้องรอบคันไม่มี แต่ในเรื่องของชุดไฟท้าย Full LED นะครับ มีให้เหมือนกันก็จะเป็นลากเส้นตัว C แบบนี้ ไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับ มีมาให้อยู่ตรงนี้ และในตัวกันชนด้านหลังครับ จะมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดนะครับ 4 จุดเหมือนกับด้านหน้า พร้อมกับด้านล่างชายกันชนที่เป็นสีดำด้าน ท่อไอเสียครับถูกซ่อนอยู่ทางด้านมุมด้านซ้ายแบบนี้ด้านล่างนะครับ การเปิดรถคันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนดูคือไม่ได้เปิดตรงกลาง แต่เปิดตรงริมด้านขวาแบบนี้กดปุ๊บเด้งขึ้นมาครับอัตโนมัติแบบนี้เราจะเห็นว่างานนะครับออกมาให้ดีเลยเป็นเด้งอัตโนมัตินะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็มีการหุ้มนะครับ วัสดุมาอย่างดีแล้วก็ด้านล่างนะครับเราสามารถเปิดยกขึ้นมาไม่มียางอะไหล่แต่มีชุดปะนะครับแล้วก็มีชุดแม่แรงมาให้อยู่ด้านล่างแต่เราจะเห็นนะครับว่าห้องสัมภาระเนี่ยขนาดใหญ่สามารถใส่ถุงก๊อฟและหัวไม้หนึ่งได้ถึง2ใบนะครับน่าจะง่ายๆเลยนะครับสามารถวางได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับส่องด้านบนนะครับเป็นสีเหลืองมานี่แบบนี้ให้และถ้ามองลึกเข้าไปอีกครับตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับถ้าในรุ่นท็อปจะมีซับวูเฟอร์ซ่อนอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าคันนี้มีแค่ลำโพง6ตำแหน่งยังไม่มีซับวูเฟอร์นะครับและอยากให้ทุกคนดูอย่างนี้ครับพอเราปิดนะครับฝากระโปรงลงมาปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับตัวกระจกเนี่ยในรุ่นนี้นะครับหรือทุกรุ่นย่อยจะมีม่านไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยไฟเบรกดวงที่3มาให้แต่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับในรุ่นนี้ทุกคนสังเกตไหมครับทุกรุ่นเราจะเห็นเสาอากาศ shark fin แต่ในรุ่นเริ่มต้นใน Smart คันนี้ไม่มี shark fin ครับ เอาละครับหลังจากที่ดูรอบคันแล้วเรามาดูภายในในรุ่น Smart กันดีกว่านะครับเปิดประตูออกมานะครับสิ่งแรกที่เราจะดูกันก็คือในเรื่องของซีลยางเนี่ยจะเหมือนกันทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องคิดมากคันนี้ก็เหมือนกันนะครับคราวนี้เราก้าวเข้ามาครับเราจะเห็นว่ามี skid plate คำว่า Camry มาให้คราวนี้เมื่อเราเข้ามานั่งภายในอย่างแรกสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับว่าภายในของตัวรถของ Camry เองเนี่ยจะมี two-tone ให้เลือกแต่คุณต้องซื้อในตัว Premium Luxury ที่จะเป็นตัวของภายในที่เป็นสี Yellow Brown นะครับแล้วก็รถที่จะมีสีนั้นได้ก็คือตัว body ข้างนอกสีขาวแบบนี้นะครับแต่ภายในจะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองน้ำตาลแล้วก็คันสีเงินนะครับภายในก็จะเป็นสีเหลืองน้ำตาลมาให้เลือกนั่นเองแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่น Smart คันนี้ภายในเป็นสีดำเท่านั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาครับเราจะเห็นว่าการตกแต่งของรถรุ่นนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่หายไป Paddle Shift ครับ Paddle Shift รุ่นนี้ไม่มีเหมือนในตัวรุ่นท็อปนะครับไม่มีให้ถึงแม้เครื่องยนต์จะเหมือนกันไฮบริดเหมือนกันแต่เขาตัด Paddle Shift ออกไปโอ้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันปุ่มต่างๆมีมาให้ครบนะ multifunction มีมาให้หุ้มหนังนะครับมาให้เนียนนะครับและตัวเบาะเองก็เป็นหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์มาให้คราวนี้จุดหนึ่งที่อยากจะบอกครับจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือถึงแม้พวงมาลัยจะปรับได้4ทิศทางแต่ในรุ่นเริ่มต้นนะครับมันไม่ใช่ปรับไฟฟ้าต้องปรับมือแต่รุ่นท็อปเขาเป็นปรับไฟฟ้าอันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายนิดนึงแต่เราจะเห็นนะครับหน้าจอดิจิทัลที่ตรงกลางเนี่ยจะมีขนาด7นิ้วจะแตกต่างนะครับในรุ่นท็อปจะมาขนาด 12.3 7 นิ้วเขามีอยู่แค่นี้เองนะจะมีอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวพรีเมียมกับตัว premium luxury จะเป็นจอ 12.3 จอเต็มมาให้นะครับอย่างที่บอกครับตัวรถคันนี้เนี่ยด้านหน้าไม่มีกล้องรอบคันพอไม่มีกล้องรอบคันรถคันนี้นะครับไม่สามารถที่จะกดโหมดกล้องนะครับโหมดกล้องด้านข้างไม่มีนะครับก็จะเห็นหน้าจอขนาด 2.3 ที่เหมือนกันทุกรุ่นนะครับแต่การใช้งานของกล้องรอบคันไม่มีแค่นั้นที่โดนตัดทิ้งไปแอร์นะครับเหมือนกันนะครับแอร์เหมือนกันทุกรุ่นย่อยนะครับฟังก์ชันแอร์ต่างๆมีมาให้พร้อมกับ Wireless Charger ที่มีมาให้เหมือนกันอันนี้ถือว่าดีมากๆและมองลึกเข้าไปครับจะมีช่องเสียบ USB Type C มาให้ถึง3ช่องเลยนะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายสำหรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับก็จะมีให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าช่องวางแก้วนะครับมีมาให้2ใบพร้อมกับนะครับตัวคันเกียร์นะครับที่เป็นแบบ eCVT นะครับมีมาให้สามารถจะมีโหมด manual นะครับเพียงแค่ตบขวาก็สามารถ Shift Up Shift Down และโหมดการขับขี่มีให้เลือกครับก็คือมี Eco Normal Sport และ EV มีให้เราเลือกนะครับจะเหมือนกันทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ว่าจะซื้อรุ่นกลางไม่ว่าจะซื้อรุ่นท็อปตรงนี้เหมือนกันมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับที่เท้าแขนเหมือนกันช่องเก็บของขนาดใหญ่ให้มาเหมือนกันจะแตกต่างก็คือในเรื่องของเบาะนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้าแต่การปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ย8ทิศทางจะมีเฉพาะแค่คนขับและ4ทิศทางจะมีเพียงแค่เฉพาะคนนั่งเท่านั้นนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวท็อปจะเป็น8ทิศทางเหมือนกันหมดเลยนะครับและด้านบนนะครับจะไม่มีในเรื่องของหลังคากระจกนะครับเพราะว่าจะเป็นหลังคาทึบเผื่อใครหลายๆคนชอบนะครับที่จะใช้แบบไม่อยากได้แบบหลังคาโป่งและกลัวในเรื่องของน้ำรั่วนะครับก็มีหลังคาทึบแบบนี้มาให้เลือกและเมื่อมองไปด้านหน้าเราจะเห็นนะครับว่ากระจกตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้ม่านนะครับมาให้เป็นแบบมีไฟมาให้ครบทั้งคนนั่งและคนขับนะครับแต่เราสังเกตนะครับทุกรุ่นย่อยของตัว Camry จะได้นะครับเสา A เสา B และผ้าด้านบนเป็นสีดำเหมือนกันหมดเลยและในรุ่น Smart เริ่มต้นแบบนี้นะครับด้านหน้าจะไม่มี Heads Up Display มาให้เหมือนกับในรุ่นท็อปนะครับในตัวของ Premium Luxury จะมี Heads Up Display เพิ่มเติมมาให้ครับและเมื่อเข้ามาแถวที่2ครับในตัว Smart เนี่ยอย่างแรกที่เราเห็นนะครับแอร์มีให้เหมือนกันแต่เรื่องของโซนนะครับจะมีให้แค่2โซนด้านหน้าซ้ายขวาด้านหลังไม่มีเหมือนในตัวท็อปนะครับก็เราก็ต้องอาศัยด้านหน้าเปิดเร่งลมแอร์ด้านหลังก็จะได้เหมือนกันพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับ Type C มาให้2ช่องแบบนี้เช่นกันแล้วก็ขออนุญาตมาดูที่เท้าแขนครับที่เท้าแขนนะครับก็มีช่องวางแก้วน้ำให้2ใบแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของที่เก็บของตรงนี้ไม่มีนะครับก็เป็นที่เท้าแขนแบบนี้นะครับก็วางลง ก็แบบนี้หัวหมอนมีให้ครบทั้ง3ตำแหน่งแต่ตัวเบาะพอมาในตัว Smart แบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะปรับได้นะไม่สามารถปรับเอนได้เหมือนกับในตัวรุ่นท็อปนั่นเองนะครับแต่จุดหนึ่งสังเกตนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับตัวลิเธียมไอออนจะถูกวางอยู่ตำแหน่งของเบาะนั่งเราจะสังเกตนะครับว่าจะมีช่องระบายความร้อนด้านข้างนะครับมีช่องอากาศนะครับสามารถ ระบายอากาศเข้ามาได้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะด้านขวาไม่มีนะครับของ Toyota Camry จะอยู่ทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหลังยังมีม่านไฟฟ้าที่จะปรับนะครับแต่ต้องให้ปรับจากด้านหน้านะครับก็จะสามารถเปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านหลังแต่ก็ยังไม่ลืมนะครับม่านบังแดดด้านข้างมีมาให้เหมือนกันทุกรุ่นย่อยครับ และที่สำคัญครับทุกรุ่นนะของ Camry นะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาจะมีโช้คมาให้นี่แค่รุ่นเริ่มต้น Smart ก็จะมีเรื่องของโช้คนะครับมาช่วยในการเปิดฝากระโปรงของเรามาโอ้โหอันนี้คือดีงามมากๆและเราจะเห็นเครื่องยนต์ครับของเขาเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับไฮบริดบอกแบบนี้เลยว่ามีการปรับจูนใหม่แต่งเติมมอเตอร์ใหม่เพิ่มให้มีความแรงมากขึ้นจากแต่ก่อน 220 กว่าตัวตอนนี้เป็น 227 แรงม้าเลยนะครับพร้อมแรงบิดอยู่ที่ 208 นิวตันเมตรนะครับก็น่าจะช่วยให้ขับเคลื่อนดีขึ้นนั่นเองครับเอาล่ะดูแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆดูแล้วถูกใจหรือเปล่าสำหรับในตัว Camry นะครับที่เป็นรุ่นเริ่มต้นบอกแบบนี้เลยนะว่าตัวรถเนี่ยมีการดีไซน์ใหม่นะครับทั้งหน้าและหลังและก็ภายในที่เราจะได้หน้าจอที่หลายคนลุ้นเหมือนกันว่าจะเหมือนออสเตรเลียไหมหน้าจอเล็กๆสั้นๆหรือเปล่าเรากลับได้หน้าจอยาว 12.3 ออปชั่นในตัวรถเนี่ยให้มาชนกับในตัวของการแข่งขันในยุคปัจจุบันเลยนะครับไม่ต้องพูดถึง Honda Accord เลยตอนนี้ต้องบอกว่า Camry เองตอนนี้เนี่ยถ้าจะต้องสู้กันจริงๆเนี่ยต้องสู้รถไฟฟ้าด้วยแล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สูสีมากๆแต่ถ้าถามราคานะครับตอนนี้ที่เรารีวิวเนี่ยเรายังไม่ทราบราคาแล้วก็ไม่มีราคาตั้งต้นด้วยแต่ถ้าโดยประมาณในรุ่นเริ่มต้นราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านนะครับจนถึง 1.6 ล้านที่เป็นรุ่นกลางเพราะว่าในตัวของ Toyota Camry ใหม่ถูกตัดเหลือเพียงแค่3รุ่นและใช้เครื่องยนต์เบนซินบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับคราวนี้ก็ทำให้ไม่แน่ใจว่าราคาคันนี้จะถูกขยับขึ้นหรือจะอยู่ราคาเท่าเดิมรุ่นเริ่มต้นที่ประมาณ 1.4 ล้านแต่ก็ขอให้อยู่ประมาณ 1.4 ล้านนับรองครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจะมีคนสนใจและซื้อหาแน่ๆนะครับเพราะว่าออปชั่นภายนอกภายในคล้ายกับรุ่นพี่เขามากๆสำหรับคนที่ไม่ต้องการหลังคาที่เป็นหลังคาสลูปคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะไม่ต้องชอบแบบโอ๊ยกังวลเรื่องน้ำรั่วไหมกังวลเรื่องความร้อนไหมคันนี้คือตอบโจทย์เลยเอาล่ะนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับยังไม่หมดนะครับเรายังมีคลิปรีวิวในตัวของรุ่นพรีเมียมให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งคลิปติดตามกันด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับตัวรถจะเป็นยังไงทุกคนลองคอมเมนต์กันมาเอาล่ะเจอคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ